สวัสดีครับ ผมพี่ใหญ่สมโภชนะครับ สาขาโนนสูง วันนี้มี สาม ข้อดีๆ ที่จะมาบอกว่าทำไมคนถึงยังตัดสินใจเลือกรถมือสองอยู่นะครับ ใช่ครับ หลายคนอาจจะยังยึดติดอยู่ว่ารถมือสองอาจจะเป็นรถย้อมแมว รถที่มีปัญหาสารพัดต่างๆ มากมาย แต่คุณรู้หรือไม่ว่ารถมือสองในปัจจุบันนี้มีสภาพไม่แพ้กับน้องป้ายแดงเลย เพราะอะไร เพราะรถมือสองส่วนใหญ่ในตลาด แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือรถที่ถูกไฟแนนซ์ยึดมาจากเจ้าของที่ส่งต่อไม่ไหว หรือเป็นรถที่เจ้าของคืนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นรถที่สภาพค่อนข้างดีและใหม่ นั่นก็คือเหตุผลหลักๆ ที่ทำไมคนถึงยังสนใจรถมือสองอยู่ ครับ ข้อดีข้อที่หนึ่งเลยก็คือประหยัดเงินได้มากกว่า ถูกต้องครับ เพราะรถมือสองทุกวันนี้เป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาไม่มากนัก บางคันวิ่งแค่หลัก สองหมื่น ถึง สามหมื่น โล แต่ราคาถูกกว่าตอนเป็นป้ายแดง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าประหยัดเงินหลักแสนถึงหลักล้านกันทีเดียว ขึ้นอยู่กับยี่ห้อรุ่นและปีของรถนั้นๆครับ ข้อสอง คุณจะได้รถที่ตรงใจมากกว่า นั่นก็คือคุณจะได้รถที่คุณถูกใจนะครับ สมมุติวันนี้ถ้าเกิดคุณกำเงิน หกแสน บาทเข้าไปที่โชว์รูม ป้ายแดง คุณก็จะได้แค่รถอีโคคาร์นะครับ แต่กลับกันถ้าเกิดวันนี้คุณมาที่เต็นท์รถมือสอง คุณจะได้รถในเกรด D segment ในอดีตค่าตัวราคาหลักล้านบาท นะครับ ซึ่งเป็นรถที่สภาพใหม่ แลกกับการใช้งานเพียงแค่ไม่กี่ปีแค่นั้นเอง ข้อสาม มีโอกาสในการได้เป็นเจ้าของรถได้ง่ายขึ้นนะครับ เนื่องจากรถมือสองมีราคาที่ถูกกว่ารถป้ายแดง โอกาสในการอนุมัติจากสถาบันการเงิน หรือสินเชื่อต่างๆ ก็มีโอกาสสูงขึ้นตามไปด้วย และที่สำคัญคือรถมือสองแทบจะไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย แม้ว่าการซื้อรถมือสองจะมีข้อดีที่หลากหลาย แต่ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ซื้อจะต้องมีความรู้เรื่องรถ รถที่ดีจะต้องมีประวัติที่ชัดเจน จะต้องไม่ผ่านการชนหนัก ตัดต่อ จมน้ำหรือไฟไหม้ ครับ และด้วยประสบการณ์กว่า สามสิบ ปีที่สมโภชคาร์เซ็นเตอร์ เราได้ส่งมอบรถให้ลูกค้าไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คันนะครับ ด้วยมาตรฐานรถสวย รถดีและถูกนะครับทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าออกรถที่สมโภชคาร์เซ็นเตอร์ ได้แมวไม่ได้รถ เอ้ยไม่ใช่ ได้ทั้งแมวได้ทั้งรถ เอ้ยไม่ใช่อีก ได้รถไม่มีแมวแน่นอนครับ ครับแล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดหัวใจให้ด้วยนะครับ อยากรู้เรื่องราวอะไรดีๆ คอมเมนต์มาได้เลยครับ เรายินดีตอบทุกคอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ